ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม จะบอกให้ฟังแบบนี้ครับว่าดาวมีการขยับ นะครับโยกย้ายสองดวงมาอยู่ในเรือนลาภะ หนึ่งในนั้นคือดาวอาทิตย์สองคือดาวอังคาร ส่วนดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนความรักและดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยมันก็อยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีลอยในภพลอยกลางฟ้าอยู่แล้ว งานของคุณยังได้รับความสำเร็จดีอยู่ แล้วดาวเจ้าเรือนสุภะมาเป็นลาภะนี่หมายถึงจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นะครับส่วนดาวอังคารที่มาอยู่ในภพลาภะตรงนี้นั้น นะดาวอังคารที่มาอยู่ในภพลาภะตรงนี้นั้นมันจะแปลความหมายว่าคุณจะมีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นไปได้ นะนะครับอย่างไรก็ดีดาวเสาร์ที่ลอยอยู่ในภพการเงินครองอยู่ในภพการเงินยังทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีธนูนั้นคล่องตัวดีอยู่ประกอบกับดาวเจ้าตัวของคุณเองก็ไปอยู่ในเรือนการเงินด้วยก็ขยันทำมาหาแดกชิบหายเลยชาวธนูเออนะครับ วันจันทร์นะครับเป็นวันที่จะมีการติดต่อรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆหรือคนที่อายุน้อยกว่าจะนำโชคดีมาให้วันอังคารจู่ๆก็จะมีความรู้สึกลอนลี่ว้าเหว่เหงาๆขึ้นมาแปลกๆเฉยๆวันอังคารนะอาจจะเป็นอารมณ์ช่วงสวิงสวายอะไรนิดหน่อยก็ได้พอเข้ามาวันพุธและพฤหัสอาจจะต้องมีการเดินทางเพราะงาน หรือจะต้องมีการติดต่อเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแม่งจะดีนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางก็ได้ละในช่วงวันพุธและพฤหัส ศุกร์เสาร์เป็นสองวันที่ดีมากในเรื่องการเงินจะมีโชคดีเรื่องเงินติดต่องานอะไรต่างๆไว้จะสำเร็จ success การเงินจะดีแล้วก็วันอาทิตย์ก็ happy สบายๆชิลๆผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูแบบนี้ว่าถ้าจะต้องมีการตัดสินใจใดๆที่เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องการเงินการทองหรือการดีลงานโครงงานอะไรบางอย่างนะครับให้อยู่ในช่วงครึ่งสัปดาห์หลัง พฤหัสศุกร์เสาร์กำลังสวยกำลังเหมาะถือว่าดีมากและมีโอกาสจะสำเร็จได้มากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกันแบบลับๆไม่เปิดเผย แต่ดี เหตุผลเพราะว่าดาวศุกร์เองก็เดินอยู่ในเรือนวินาศไปเล็งกับราหูดาวศุกร์นั้นถึงแม้เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวศุกร์เกี่ยวกับการเงินด้วยแต่ว่าดาวศุกร์เองก็มี เขาเรียกว่ามีพลังในความรักในตัวของมันเองอยู่แล้วเขาถึงบอกว่า โภคทรัพย์กิเลสกำหนัดให้ดูที่ดาวศุกร์นะครับก็มีโอกาสจะมีความรักแบบลับๆเข้ามามาถูกใจกันแบบไม่เปิดเผยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วการเงินการทองดีมีความสำเร็จดีแล้วมีโอกาสที่จะได้ โชคดีคนรักคู่ครองนำโชคดีมาให้ขอให้โชคดีครับชาวธนูทุกท่าน
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี